มหากุศลเสริมสร้างบารมีขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อวัดคูมะนาวหวานและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดคูมะนาวหวานตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกำหนดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รวมงาน สามวัน สามคืน ยี่สิบเจ็ด เมษายน วันเปิดงานเวลา สิบหกนาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นสาธุชนร่วมบุญนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดคูมะนาวหวาน กลางคืนสนุกสนานกับวงดนตรีปลาตะเพียนแบน
หายหน้าไปตั้งหลายปีวันนี้วันนี้เราได้มาเจอกันอารมงอารมงกันด้วยกัน
รำวงรำวงด้วยกัน
ปาตะเพียนเท่านั้นอายุนี้ยุคนี้
เอาปตะเพียนเท่านั้นในยุคนี้ยุคนี้
ยี่สิบแปด เมษายน กลางวันร่วมทำบุญปิดทองขอพรหลวงพ่อวัดคูมะนาวหวาน กลางคืนโชว์ลีลาวาดลวดลายกับวงดนตรีกิ่งแก้วโคราช
มามารำร้องเพลงลำนำได้รำเองงานที่ดาวไปส่งสนุกในนางเย้ายวนวิญญาณ
ยี่สิบเก้า เมษายน กลางวันร่วมทำบุญปิดทองขอพรหลวงพ่อวัดคูมะนาวหวาน กลางคืนสนุกสนานปิดท้ายงานกับวงดนตรีกิ่งแก้วโคราช
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันและเห็นกันทุกที
ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญทอดพระป่าสามัคคีได้ตลอดทั้งสามวันเปิดจองร้านค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม สาม ห้า แปด เจ็ด เที่ยวสนุกได้กุศลมหามงคลสุดยิ่งใหญ่พลาดไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อวัดคูมะนาวหวานและทอดพระป่าสามัคคีณวัดคูมะนาวหวานตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในงานนี้คณะกรรมการผู้นำชุมชนอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์พร้อมด้วยชาวบ้านวัดคูมะนาวหวานร่วมสามัคคีกันจัดงาน
กระถินป้าป่าทั้งงานบ้านงานโยมังแอวมองว่ามาแต่งฟ้อนรำวงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคองนวลนองสามชารำวงจะเป็นพอจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไกลชาวนาชาวไร่ก็สุขใจในงานบุญ